สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวิชาที่ 1 ในวันพุธที่ 12 เดือนมกราคม
พุทธศักราช 2565 นะคะ
ค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวิชาที่ 1 นั่นก็คือ วิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในหัวข้อของเรื่องหินนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้นะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุด วิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็หนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้หนังสือวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 140 ค่ะ จะเจอกับหน้านี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องหินในธรรมชาตินั่นเองค่ะ ในหัวข้อที่ 1 ในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อของเรื่องหินรอบตัวเรานั่นเองค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เมื่อเราเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ในบริเวณต่างๆ ของโรงเรียนนะคะ หรือว่าแม้แต่ระหว่างเดินทางไปเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขา ชายหาดหรือว่าน้ำตกนั่นเองนะคะ เราก็จะเห็นก้อนหินที่มีลักษณะขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตั้งแต่ก้อนกรวดขนาดเล็กไปจนถึงก้อนหินขนาดใหญ่ ๆ เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพ ที่เราเดินทางมานะคะ เราอาจจะเจอก้อนหินแถวบ้านเราเป็นลักษณะแบบนี้ เดินมาสวนสาธารณะหรือว่าที่โรงเรียนอาจจะเป็นหินแบบนี้ หรือว่าระหว่างทางนะคะ เจอหินแบบนี้ แต่ละที่ก็จะมีหินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราสำรวจและสะสมหินไว้ใช้ในการศึกษาได้อย่างไรนะคะ เราสำรวจได้จากการดูอะไรคะ ดูจากรูปร่าง สีลวดลาย เนื้อหิน เพื่อใช้ในการจัดกลุ่มหินนั่นเองค่ะ เราสามารถแยกประเภทของการจัดกลุ่มหินได้นั่นเองค่ะ หินแต่ละชนิดเนี่ยเราสามารถพบเห็นได้ทั่วๆไปเลยนะคะ แต่ละหินก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างอยู่ที่โรงเรียน อยู่ที่บ้าน เป็นหินแบบนี้เป็นหิน กลมๆเรียบๆเจอที่โรงเรียนก็จะเป็นหินขรุขระไม่เรียบแต่ละสถานที่ก็จะมีหินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ หรือว่าหินที่เจอบนภูเขานี่ก็จะเป็นหินที่อยู่บนภูเขาก็จะเป็นขรุขระหินที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็หินบริเวณลำธารก็จะมีหินที่มีขนาดเล็กลง เห็นไหมคะว่าแต่ละสถานที่ก็จะมีหินที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆมาดูหน้าที่ 144 ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหัวข้อของเรื่องลักษณะภายนอกของหินนั่นเองนะคะ หินเนี่ยก็มีลักษณะที่ภายนอกเฉพาะตัวที่สังเกตได้นะคะ เช่น สีลวดลายหรือว่าน้ำหนัก แล้วก็ความแข็งนั่นเองค่ะ เนื้อหินที่แตกต่างกันนะคะ หินเหล่านี้ก็มาจากแหล่งที่มาที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อเราสังเกตหินแต่ละก้อนนะคะ เราก็จะสามารถจัดกลุ่มหินได้ด้วยการใช้ลักษณะภายนอกที่สังเกตได้นะคะ หินแต่ละก้อนนะคะ ก็มีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้เหมือนกัน หรือว่าแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่
8.2 กันนะคะ สำหรับกิจกรรมที่ 8.2
นี้นะคะ การศึกษาลักษณะภายนอกของหินแต่ละชนิดนะคะ เนื่องจากว่าเราอยู่ที่บ้านเรายังไม่สามารถทำการทดลองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยนะคะ ว่าหินแต่ละชนิดนะเป็นแบบไหนบ้าง เราไปดูลักษณะหินภายนอกของ หินกันเลยค่ะ
ลักษณะภายนอกของหิน หินสีเทา หินสีดำ หินสีแดง หินสีน้ำตาล หินที่มีเนื้อหินหยาบ หินที่มีเนื้อหินละเอียด หินที่มีลวดลาย
ค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างหินที่เขาให้มาในกิจกรรมที่ 8.2 กันนะคะ มาดูที่หินแรกค่ะ เป็นหินพัมมิดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันค่ะ
โดยการนะคะฟังจากคุณครูนะคะมาดูนะคะหินพัมมิดเนี่ยลักษณะของเขาเนื้อหินเด็กๆลองมองและสังเกตสิคะว่าผิวของเขามีผิวเป็นยังไงคะหยาบหรือละเอียดคะ ลองมองสิคะหยาบนั่นเองค่ะหินพัมมิดนะคะเวลาเราใช้เหรียญขูดไปที่หินแล้วหินก็จะเป็นอะไรคะ เป็นรอยนั่นเองค่ะอันนี้เป็นการทดลองของหินพัมมิดนะคะโดยการสังเกตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหินดินดานนะคะหินดินดานเนี่ยลักษณะภายนอกที่สังเกตได้เด็กๆลองสังเกตด้วยสายตาสิคะว่าหินดินดานเนี่ยมีเนื้อหินเป็นแบบไหน มีเนื้อหินที่ละเอียดนั่นเองค่ะเวลาเด็กๆใช้ เหรียญบาทขูดนะคะหินมันก็จะเป็นรอยนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหินสุดท้ายนะคะนั่นก็คือหินอ่อนนั่นเองค่ะลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ของหินอ่อนนะคะจะมีลักษณะที่ ละเอียดนั่นเองค่ะเวลาเด็กๆใช้เหรียญบาทขูดนะคะหินก็จะไม่เป็นรอยนั่นเองค่ะอันนี้เป็นการทำกิจกรรมโดยการสังเกตนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูหน้าที่145กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูด้านล่างนี้นะคะ ข้อ 1 หินที่สังเกตแต่ละก้อนมีสีที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร จากที่เด็กๆได้ดูภาพทั้ง3หินนี้นะคะที่เด็กๆได้สังเกตไปแล้วนะคะหินแต่ละชนิดก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะโดยหินที่1คือหินพัมมิดนะคะหินพัมมิดเนี่ยจะมีสีเทาเข้มหินดินดานก็จะมีสีน้ำตาลเข้มแล้วก็หินอ่อนก็จะมีสีเทาอ่อนนั่นเองค่ะเห็นไหมคะแต่ละชนิดของหินก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อไปค่ะคำถามที่2นะคะหินที่สังเกตแต่ละก้อนก็มีลวดลายที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง จากที่เด็กๆได้สังเกตนะคะหินแต่ละก้อนก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันโดยนะคะหินพัมมิดและหินดินดานเนี่ยก็จะมีลวดลายเรียงไม่เป็นชั้นนะคะส่วนหินอ่อนก็จะมีลวดลายที่เรียงเป็นชั้นนั่นเองนะคะแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะเพราะว่ามันเป็นรูปภาพถ่ายเนาะ ต่อไปคำถามที่3นะคะคำถามที่3เขาถามว่าหินที่สังเกตแต่ละก้อนมีเนื้อหินที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรคำตอบก็คือนะคะหินแต่ละก้อนก็จะมีเนื้อหินที่แตกต่างกันออกไปนะคะโดยหินพามิดเนี่ยก็จะมีรูพุนใช่ไหมคะ เนื้อหินก็จะหยาบส่วนหินดินดานและหินอ่อนเนี่ยก็จะมีเนื้อหินที่ละเอียดนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่4นะคะหินที่สังเกตแต่ละก้อนก็มีความแข็งที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร มาดูคำตอบกันนะคะ ข้อที่ 4 หินแต่ละก้อนนะคะ ก็จะมีความแข็งที่แตกต่างกันไปนะคะ เมื่อใช้เหรียญขูด หินก็พบว่าหินอ่อนไม่เป็นรอย ส่วนหินพัมมิดนะคะ และหินดินดานก็จะเป็นรอยนั่นเอง แสดงว่าหินอ่อนนะคะ มีความแข็งแรงมากกว่าหินพัมมิดแล้วก็หินดินดานนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะคะ จากการที่เด็กๆทำกิจกรรมที่ 8.2 เรื่องการศึกษาลักษณะภายนอกของหินแต่ละชนิดนะคะ สรุปได้ว่าหินแต่ละชนิดนะคะ ที่นำมาศึกษาก็จะมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีลวดลาย เนื้อหิน แล้วก็ความแข็งของหินนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากส่วนประกอบของการเกิดของหินที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะทำให้มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของลักษณะภายนอกของหินนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆตอบคำถามโดยใช้เครื่องหมายถูก หรือเครื่องหมายผิดหน้าคำตอบที่ถูกต้องหรือว่าผิดนั่นเองนะคะ มาดูคำถามข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 Kruaeถามว่าหินแต่ละก้อนมีสีแตกต่างกันได้ ถูกหรือผิดคะ ถูกนั่นเองค่ะ หินแต่ละก้อนก็จะมี แต่ละก้อนก็จะมีสีที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้ลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 หินที่มีลวดลายจะมีลวดลายเหมือนกัน ถูกหรือผิดนะ ใส่คำตอบมาให้คุณครูในข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ หิน ต่างกัน จะมีลักษณะเนื้อหินต่างกัน ถูกไหมคะ ถูกหรือผิดคะ ใส่คำตอบมาในข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ หินทุกก้อนมีความแข็งเท่าเท่ากัน เรียนไปแล้วก็ต้องตอบได้นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 หินแต่ละก้อนอาจมีลักษณะภายนอกที่เหมือนกัน หรือแตกต่างกัน ถูกหรือผิดคะ หินแต่ละก้อนเนี่ยจะมีลักษณะภายนอกที่เหมือนกัน หรือว่าแตกต่างกันนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นคำตอบของข้อที่ 5 นะคะ เป็นคำถามของข้อที่ 5 ค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วให้เด็กๆขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อย อย่าลืมส่งมาในอัลบั้มของตนเองในไลน์กลุ่มของ Kruae ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีสอนเด็กๆในเรื่องของหินเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักหินแล้วก็ได้ทำความเข้าใจว่ารูปร่างลักษณะเนื้อของ หินนั้นเป็นลักษณะแบบไหนบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีงานให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับในวิชาวิทยาศาสตร์ในคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของหินนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ Kruae ไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ